หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาและวรรณกรรมไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี ผ่านการเห็นชอบหลักสูตรจากสภาวิชาการมหาวิทยาลัย วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภามหาวิทยาลัย วันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม วันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พรโชค พิชยะอู่สมบูรณ์ ประธานหลักสูตร อาจารย์ ดอกเตอร์ณรงค์ฤทธิ์สุขสวัสดิ์ รองประธานหลักสูตร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อุดมลักษณ์ระพีแสง เลขานุการหลักสูตร ปรัชญาของหลักสูตร สืบทอด พัฒนา รอบรู้ทางภาษาและวรรณกรรมไทย จุดมุ่งหมายเพื่อผลิตมหาบัณฑิต ผู้มีความรู้ความสามารถด้านภาษาและวรรณกรรมไทยที่สูงขึ้น อันจะนำไปพัฒนาตนเอง องค์กร สังคม และประเทศชาติ เพื่อส่งเสริมการศึกษาค้นคว้าวิจัยทางภาษาไทย เพื่ออนุรักษ์ สืบทอด พัฒนา และเผยแพร่ภาษาและวรรณกรรมไทย อันเป็นสมบัติของชาติ ด้วยความรู้ทางวิชาการอย่างมีคุณธรรมและจริยธรรม หน่วยกิตศึกษาตลอดหลักสูตร ไม่น้อยกว่า สามสิบหก หน่วยกิต โครงสร้างหลักสูตรประกอบด้วยวิชาบังคับ สิบห้า หน่วยกิต วิชาเลือก เก้า หน่วยกิต วิทยานิพนธ์ สิบสอง หน่วยกิต ระบบการศึกษาเป็นระบบทวิภาค หนึ่ง ปีการศึกษาแบ่งออกเป็น สอง ภาคการศึกษา หนึ่ง ภาคการศึกษาปกติไม่น้อยกว่า สิบห้า สัปดาห์ ระยะเวลาศึกษาตั้งแต่ สอง ปี เรียนเฉพาะวันเสาร์ วันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา คุณสมบัติเป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทุกสาขาวิชา รับสมัครทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ค่าศึกษาตลอดหลักสูตร เหมาจ่าย เก้าหมื่นแปดพัน บาท สามารถแบ่งชำระเป็นภาคการศึกษาได้ หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาและวรรณกรรมไทย เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป